สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมก็พบกับผมอีกรอบหนึ่งนะฮะ ในโคตาระเกมเมอร์นะครับผมวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการใช้โปรแกรม TeamSpeak 3 นะฮะ ก็โปรแกรมนี้นะครับเป็นโปรแกรมที่ หลายๆคนนะฮะเวลาเล่นเกมนะครับก็จะเจอแบบ เฮ้ย มี TS เปล่าเข้า TS มาคุยกันอะไรอย่างนี้นะครับบางคนโหลดมาแล้วเนี่ยเขาก็ไม่รู้ว่าใช้ยังไงนะครับก็มาดูคลิปนี้นะฮะก็เดี๋ยวก็รู้กันนะครับว่าวิธีการใช้เนี่ยจะยังไงนะฮะจะสอนหมดเกือบหลายๆปุ่มเลยนะครับจะมีหลายปุ่มพอสมควรนะฮะ เอาง่ายๆนะครับ ก่อนที่คุณจะ เข้าไปคุยกับเพื่อนคุณเนี่ยคุณต้องมี เซิร์ฟเวอร์ก่อนนะครับซึ่งเซิร์ฟเวอร์เนี่ย ปกติเนี่ยนะฮะก็ ขอเพื่อนนะเพื่อนเขาก็จะให้นะครับ ไม่รู้ว่า เซิร์ฟเวอร์ที่เพื่อนผมให้จะอยู่ไหมนี่นะครับ นะฮะก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ก๊อปมาวางไว้นะฮะ นี่ครับ จากนั้นฮะ ให้เราเข้ามาที่ connect นะครับConnect ครับกดเข้ามา connect นะฮะ แล้วก็ลากไปใส่แทนนะฮะแต่สมมุตินะครับเราไม่รู้ IP อ่ะเรากดที่ server list ก็ได้นะครับแล้วเราก็หานะฮะ เราเลือกเมืองแล้วเราก็หานะครับหรือว่าเขามีชื่อเซิร์ฟเวอร์สมมุติชื่อเขาชื่อเซิร์ฟเวอร์ว่า Minecraft แล้วกันนะฮะ เอาเป็น Minecraft แล้วกันนะฮะ ก็กดเข้ามานะครับเห็นไหมฮะมันก็จะมีอยู่นะครับแต่ถ้าคุณจะเลือกเฉพาะใน ประเทศไทยคุณก็ปรับเป็นโหมดไทยนะฮะ ประเทศไทยอยู่ในที่ A B C D E F G H I J K L M N P Q R S T ต่อจาก T นะครับเอ้ยต่อจาก S นะฮะ นี่ครับ Region นะฮะ Region นี่ก็จะเป็นจังหวัดนะครับก็เลือกเอานะครับผมอยู่ฉะเชิงเทรานะฮะ อุ้ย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  อันนี้ไม่ต้องเลือกนะเดี๋ยวผมโดนฆ่านะฮะ <laughs> โอเค นะครับในจังหวัดนี้ไม่มีเลยนะฮะงั้นเอาเป็นอแล้วกันนะฮะคือทั้งหมดนะของประเทศไทยประเทศไทยไม่คิดจะเล่น Minecraft กันเลยหรือไงนะฮะ อ่ะเราเอาเป็นเราไม่รู้ชื่อนะฮะเราก็เลือกดูเอาได้ นะครับแล้วแบบเป็นโหมดประเทศไทยนะฮะเดี๋ยวมันก็จะขึ้นมาเองนะครับ นะฮะ นี่ครับเต็มไปหมดเลยนะฮะเราก็ดูเอานะฮะเห็นไหม Audition นะครับ เกมหลายๆเกมนะฮะเอ้ยอันนี้ชื่อห้องไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะฮะ มีเปิดผับมีอะไรก็มีนะฮะ ก็เลือกเข้าห้องที่ดีและเหมาะกับอายุด้วยนะครับ โอเคแต่กรณีที่เรามี IP เนี่ยนะฮะเราสามารถกด connect แล้วเราสามารถเข้าไปได้เลย นะครับ เนี่ยเห็นไหมฮะ
Connected.
นะครับ เราสามารถเข้ามาได้นะฮะ แต่นะครับ มันก็จะมีอย่างนี้นะฮะ ถ้าเราแบบเราชอบมากๆนะฮะ ให้เรากดปุ่มถูกตรงนี้นะฮะ มันจะมาเซฟตรงเนี่ยฮะ ไอ้ตรง bookmark เนี่ยนะฮะ มันก็จะเก็บมาอยู่ใน TS ของเรานะฮะ คือเป็นห้องที่ปกติเรามาบ่อยๆนะฮะ เวลาเราจะเข้ามาเนี่ยเราก็กด bookmark เราก็กดได้เลยนะครับ นะฮะ แล้วก็ อันนี้เนี่ยจะเป็นปุ่ม mute เสียงนะฮะ
Sound muted.
สำหรับคนที่อยู่ในห้องนะครับ คือรำคาญนั่นเองนะฮะ
Sound resumed.
ส่วนปุ่ม mute ไมโครโฟนก็คือเขาจะไม่ได้ยินเสียงเราพูดนะฮะ
Microphone muted.
แต่
Microphone activated.
ที่ผมตั้งค่าไว้นะฮะ ปุ่มที่ผมพูดเนี่ยนะฮะ ผมตั้งค่าไว้ปุ่มไหนสักอย่างหนึ่งฮะ เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะครับ ปุ่มที่ผมตั้งไว้เป็นปุ่ม J นะฮะ เราสามารถเปลี่ยนได้นะครับ ก็เป็นปุ่ม V แล้วกันนะฮะ เวลาเราจะคุยนะครับ เราก็กดปุ่ม V แล้วเราก็พูดได้นะฮะ เห็นสีฟ้าๆไหมฮะ นี่คือเราพูดอยู่นะครับ โอเค ส่วนห้องอย่างนี้นะฮะ นี่คือหน้าต่างเป็นห้องคล้ายๆห้องรับแขกนะ อย่างสมมุติผมจะไปเล่นในพวกแบบ infestation นะ ผมเข้ามาที่ infestation นะฮะ
Channel switched.
infestation ก็จะมีอยู่นะครับ เห็นไหมฮะ มีคนอยู่นะครับ ทีม 1 ทีม 2 อะไร อย่างงี้ก็ได้นะ
Channel switched.
สามารถเล่นกันได้นะครับ
Channel switched.
มีฟาร์มมีอะไรอย่างงี้นะฮะ
Channel switched. Insufficient permissions.
อ๋อ ผมลืมบอก ไปก็อย่าเข้ามาเล่นในห้องนี้มั่วๆแล้วนะฮะ
Channel switched. Channel switched.
นี่ใครเนี่ย
Channel switched.
ไปแล้วนะฮะ <laughs> ไปแล้วนะฮะ เนียนเกินนะครับ
User joined your channel.
อันนี้ ใครครับ
ฟิล
User joined your channel.
อ้าวแล้วฟิวไม่อยู่คนนะ
นะ อยู่ไหนนะ
User left your channel. User was moved out of your channel.
นะฮะก็นะครับ ก็คุยกันได้นะฮะ จบนะฮะ เรียบร้อยนะครับ ไอ้ปุ่มนี้นะฮะ จะเป็นติดต่อนะฮะ ที่ไว้ติดต่อนะครับของ Channel นะฮะ หรือเป็นคล้ายๆกับเพื่อนนั่นแหละนะฮะ พูดอะไรว่างงนะฮะ Overwolf เนี่ย อันนี้ผมไม่ทราบเหมือนกันนะฮะ แล้วก็ Self อันนี้ก็น่าจะเป็นพวก เป็นการตั้งค่านะฮะ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเสียงนะฮะ เสียงของผู้พากย์นะฮะ อันนี้เป็นเสียงผู้ชายนะฮะ ผมจะสามารถเป็นปรับเป็นเสียงผู้หญิงก็ได้นะครับ เวลาผมจอยไป channel อื่นอย่างเงี้ย
Error.
เนี่ยฮะ มันก็จะเป็นเสียงผู้หญิงนะครับ แล้วก็ set away set away นี่คือตั้งค่าเป็นไม่อยู่
See you soon.
นะฮะ
Welcome back.
ก็คือบอกเขาว่า เฮ้ย เราไม่อยู่นะเว้ย อะไรประมาณนั้นนะ สำหรับ set avatar นะฮะ ก็จะเป็นรูปคล้ายๆรูปของเราเองนะครับ รูป avatar นะฮะ แล้วก็ permission เนี่ยนะฮะ ก็จะเป็น เขาเรียกอะไรฮะ มันเป็นกลุ่มประมาณนั้นนะฮะ นะครับ นะ อันนี้เป็นสำหรับ Client นะฮะ คือมันจะมีของเป็นแบบเซิร์ฟเวอร์ด้วยนะครับ แต่ว่าที่ผมใช้เนี่ยผมใช้เซิร์ฟเวอร์ของคนอื่นเขานะฮะ ไม่ได้ไปเปิดเซิร์ฟเวอร์เองนะครับ ก็ถ้าเปิดมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะฮะ Invite Buddy นี่ก็เชิญเพื่อนมานะครับ เชิญเพื่อนมา เฮ้ย อะไรอย่างนี้นะครับ เชิญได้นะฮะ และส่วนอันนี้นะฮะก็จะเป็น ก็ตามชื่อเลยนะครับ Start Recording นี่ก็จะเป็นถ่ายวิดีโอนะฮะ Setting นี่ก็ที่ผมบอกนะฮะ มันสามารถมาเซตอะไรก็ได้ตรงนี้นะครับสำหรับแอปพลิเคชันนะฮะ แอปพลิเคชันนี้ก็จะมีบอกนะฮะ เป็นภาษานะฮะ มีภาษาอังกฤษกับภาษาเยอรมันนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นเวอร์ชั่นที่ใช้แล้วกับ beta นะก็ปรับเป็นอันนั้นนะฮะ คือถ้าคุณอยากได้อะไรคุณก็มาตั้งค่าของคุณเองตรงนี้นะครับสำหรับดาวน์โหลดนะก็นั่นแหละนะฮะ อันนี้จะเป็นสำหรับเขาเรียกมันเป็นเสียง
Testing your playback sound system.
นะครับ เดี๋ยวปรับก่อนกลางๆ อันนี้จะเป็นเสียงนะฮะ ปรับให้มันอยู่กลางๆนะฮะ มันจะเป็นเสียงที่ดีมากนะครับ โอ้ย ไม่เอา ไม่เซฟ อันนี้ก็จะเป็นไมโครโฟนนะ Push to talk Push to talk นี่คือกดปุ่มพูดนะฮะ อันนี้คือแบบพูดไปเลยนะครับ ประมาณนั้นนะฮะ แต่ผมจะกดปุ่มเพื่อพูดนะครับ Host key นะครับ เราสามารถทำอะไรก็ได้นะในนี้นะฮะ ก็จะมีหลายอย่างนะฮะ มีแชท มีอะไรด้วยนะครับ โอเค ถ้ามีอะไรไม่เข้าใจนะก็สามารถ Comment ด้านล่างนะครับ ก็บอกแค่นี้นะฮะคร่าวๆเป็นระบบนิดๆหน่อยๆนะฮะ ไม่ได้เจาะลึกอะไรมากนะฮะ โอเค ผมลืมบอกไปนะฮะ
Channel switched.
อ้าว หายไปไหนกันหมดวะ
Channel switched. Channel switched. Channel switched.
เฮ้ย
Channel switched.
อ๋อ อยู่ในห้องนี้นี่เอง
Channel switched.
<laughs> นะฮะ โอ เค เดี๋ยวผมจะอยู่
Channel switched.
<laughs> มันมีห้องอ่านหนังสือไหมวะ โอเคฮะ เดี๋ยวผมจะขอตัวไปอ่านหนังสือเตรียมสอบสักครู่หนึ่งนะฮะ เดี๋ยวก็ถามว่าทำไมคลิปมันไม่อัพเลยนะฮะ เดี๋ยวผมจะทยอยอัพคลิปนะให้ทีหลังนะฮะ ก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ